ค่ายภูมิพลจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติและวันชาติ 5 ธันวาคม 2568 ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหน้ากองบัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ภายในค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพลตรีสมศักดิ์นุตพันธ์ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่และคณะผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์2เหล่าสร้างเข้ากิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์พิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพิธีเจริญพระพุทธมนต์บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งประสงค์นิกรชาวค่ายภูมิพลขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมาอย่างต่อเนื่องยาวนานตลอดรัชสมัยทรงทำนุบำรุงประเทศชาติและปวงประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าให้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารทรงเป็นพลังของแผ่นดินทรงเป็นมิ่งขวัญและศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอาหารที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้แก่กองทัพบกโดยกองทัพบกได้อัญเชิญมาประดิษฐานบนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ณศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2565 เพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่บรรดาเหล่าทหารและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีรวมถึงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้เคารพสักการะตลอดจนเพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งการยึดมั่นในภารกิจของกองทัพในอันที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไปขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบ 5 ประจำจังหวัดลพบุรีมิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด